เอาเลยสิครับกลายเป็นข่าวที่ต้องมาพูดคุยกันนะครับกับการมาของโอมาเบอราดาครับ ซี อี โอ คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายข้ามฟากมาจากเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับล่าสุดนะครับได้มีการวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากผ่านมาครึ่งซีซั่นแรกไม่ประสบความสำเร็จและเขามาคาดการณ์กันครับว่า สิบเอ็ด ตัวแรกในยุคของโอมาเบอราดาที่เข้ามาเป็นบอร์ดบริหาร จะเป็นอย่างไรหลังจากจบสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับจะมีใครที่จะต้องออกไปหรือว่ามีใครที่จะเข้ามาไปติดตามกันได้เลยครับ โอกาสสุดท้ายสาวกปีศาจแดงห้ามพลาด เคลียร์เมนจัดใหญ่ลุ้นกระทบไหล่และ Exclusive Dinner สุดหรูกับนักเตะคนดังพอล สโคลส์และ Mystery Legend ตำนานนักเตะจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยังจัดเต็มด้วยเสื้อลิขสิทธิ์แท้พร้อมลายเซ็นและของรางวัลอื่นๆสุด Exclusive อีกมากมายกับกติกาง่ายๆเพียงเป็นสมาชิก Big C Big Point และสะสมยอดซื้อแชมพูเคลียร์เมนหรือเคลียร์สูตรใดขนาดใดก็ได้ในช่วงวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Big C และลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิลิเวอร์โปรคุ้ม ดอท คอม สแลช เคลียร์เมน เอ็กซ์ บิ๊ก ซี สแลช สี่สิบแปด ท่านแรกที่ยอดซื้อสูงสุดจะได้สิทธิ์ร่วมงานและของรางวัลต่างๆมูลค่าทั้งสิ้นรวมทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท รางวัลที่หนึ่งบอกเลยนะครับว่ามี Top Spender สามอันดับแรก Meet and Greet ร่วมกับ Exclusive Dinner กระทบไหล่ พอสโค และ Mystery Legend พร้อมถ่ายรูปคู่แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับรางวัลใหญ่แบบนี้ห้ามพลาดกันแล้วครับสำหรับแฟน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เอาละครับเป็นที่รู้กันนะครับหลังจากเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับประกาศนะครับแต่งตั้งครับการเข้ามาของโอมาเบราดานะครับอดีตผู้บริหารฟุตบอลของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าทีมคู่แข่งร่วมเมืองนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน ซี อี โอ ที่เข้ามาในยุคของเซอร์จิม รัตคลิฟนะครับซึ่งเห็นบอกว่าอำนาจเบ็ดเสร็จของเขาทั้งหมดเนี่ยที่เข้ามาบริหารนะครับก็จะเป็นผู้บริหารนะครับในการที่สามารถบริหารในเรื่องของฟุตบอลนะครับ sponsorship และสามารถรายงานผลต่างๆนะครับให้กับทางด้านของตระกูลเกลเซอร์ได้รับทราบโดยตรงเลยนะครับน่าสนใจครับพูดถึงใน ของโอมาเบราดานะครับประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดานะครับเคยทำงานให้กับทางด้านของบาร์เซโลนามานะครับอย่างยาวนานนะครับถึงแปดปีด้วยกันนะครับก่อนที่จะ continue หรือว่าทำงานต่อเนื่องกับบาร์เซโลนาในทีมชุดใหญ่เนี่ยเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะครับและก่อนที่จะย้ายมาช่วยบริหารให้กับทีมซิตี้เนี่ยในปี สองพันสิบหก นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีส่วนร่วมในการประสบความสำเร็จของทีมเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมากนะครับน่าสนใจครับว่าเขาเข้ามาจะเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับตามข่าวที่อังกฤษเขานำเสนอออกมาครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเขาได้มีการจัดนะครับ นักเตะ สิบเอ็ด คนแรกของโอมาเบราดานะครับในยุคนี้นะครับในเดือนมกราคมเขาคาดนะครับเขาบอกว่า อะเป็นไปได้ว่าในช่วงมกราคมนี้ครับแมนยูไนเต็ดจะมีหน้าต่าง สิบเอ็ด ตัวแรกตามนี้เลยนะครับก็ยังคงยึดนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าคนแรกเนี่ยที่เข้ามาใน list นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยยังคงเป็นในด้านของอังเดโอนาน่านะครับจากการที่เขาวิเคราะห์กันนะครับเขามองว่าอังเดโอนาน่าจะยังคงยึดมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยยังคงเป็นลูกรักของเอริกเทนฮากนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะให้เปลี่ยนนะครับไปเป็นทางด้านของอัลไทบายินเดียบ้างในบางแมตช์นั่นเองนะครับส่วนแนวรับเนี่ยตัวเดิมนะครับก็ยังคงอยู่นะครับถึงสามคนด้วยกันนะครับส่วนในแผงแนวรับเนี่ยผมพูดถึงตลาดซื้อขายเล็กน้อยแล้วกันนะครับเขามีข่าวออกมาว่าเตรียมนะครับที่จะปล่อยทางด้านของราฟาเอลวารานออกจากทีมไป ไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็อาจจะออกมกราคมนี้ถ้าหากหาตัวตายตัวแทนเข้ามาได้นะครับซึ่งตำแหน่งตัวตายตัวแทนที่เข้ามาเนี่ยเขามองว่าน่าจะเชื่อมโยงกับทางด้านของชองแคร์โตดิโบนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟจากนีสนะครับ วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับซึ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วด้วย สอง นัดนะครับก็คาดการณ์ว่านักเตะรายนี้เนี่ยอาจจะถูกเชื่อมโยงนะครับเข้ามาอยู่กับทีมได้ในช่วงมกราคมนี้เพื่อเสริมแนวรับให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับค่าตัวเนี่ยตกอยู่ตอนนี้ตามตลาดกลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรด้วยกันแต่ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อผมคิดว่าน่าจะขยับไปที่ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับนี่เขามองว่าเป็นคนแรกที่จะเข้ามาในแผงกองหลังนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยสิบเอ็ดตัวแรกอีกสามตัวเนี่ยเขาคาดว่าจะเป็นทางด้านแบ็คขวาจะเป็นทางด้านของเดียโกดาโลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เอริกเทนฮากยังคงให้ความไว้วางใจอยู่นะครับส่วนคู่เซนเตอร์ของโตดิโบถ้าเข้ามาเนี่ยยังคงยึดก็คือทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็ทางด้านแบ็คซ้ายครับมั่นใจว่าลุคชอหายเจ็บกลับมาก็จะสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะครับทีนี้ขยับมาที่แดนกลางครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนละกันนะครับที่เรียกว่ากำลังถูกมีข่าวว่ากำลังจะต้องถูกปลดหรือว่าย้ายจากทีมนะครับนักเตะค่าเหนื่อยแสนแพงครับอย่างทางด้านของคาซิมิโร่ก็ต้องเรียกว่าอยู่ในวัยที่โรยราจริงๆคล้ายๆกับทางด้านของราฟาเอลวารานนะครับดังนั้นเลยถูกเชื่อมโยงมาณตรงนี้นะครับเขาคาดการณ์ว่ากลางคู่ของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ย คนแรกนะตอนนี้เบอร์หนึ่งเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นด้านคอบบี้เมนูนะครับที่จะเล่นเป็นนักเตะกองกลางตัวรับนะครับซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะสำหรับมิดฟิลด์วัยสิบแปดปีคนนี้ในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยที่ได้รับโอกาสนะครับก็เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวหลักก่อนคาซิมิโร่และโซฟิยานอาราบัตในฤดูกาลนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าตัวที่จะมายืนคู่กับเขาเนี่ยจริงๆมันมีตัวเลือกทั้งสกอตแม็กโทมิเน่ทั้งทางด้านของคริสเตียนอีริกเซนแต่ก็ต้องยอมรับว่าอีริกเซนเองเนี่ยด้วยสภาพร่างกายด้วยอายุอาจจะยืนไม่ครบทุกนัดนะครับส่วนสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยเป็นตัวหลักมักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นเขามองว่าทางด้านของโอมาเบราดานะครับอันนี้ตามสื่ออังกฤษรายงานนะแล้วผมก็จะวิเคราะห์ตามไปนะครับว่าทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในยุคนี้เนี่ยน่าจะขอไปซื้อทางด้านของยูซุฟโฟฟาน่าจากทางด้านของโมนาโกมานะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเข้าไปพูดคุยอีกครั้งหลังจากที่เคยลองซื้อมาแล้วนะครับก็เห็นบอกว่าทางด้านของโฟฟาน่าเองเนี่ยก็จะเป็นมิดฟิลด์นะครับในสไตล์ box to box แล้วก็สามารถเล่นเกมรับได้ด้วยสามารถ transition บอลจากรับเป็นรุกได้ค่อนข้างจะเร็วและมีพื้นที่นะครับในการขยับเข้าไปสอดทำประตูในกรอบก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับเจ้าตัวมีสถิติในการเล่นในลีกเอิงให้กับโมนาโกเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสยิงต่อเกมนะครับ หนึ่งจุดแปด ครั้งนะครับ หนึ่งจุดแปด ครั้งต่อเกมแล้วก็มีการ passing บอลที่เป็นถือว่าเป็นการพาสบอลสำคัญสำคัญเนี่ยต่อเกมเนี่ยที่เป็นแบบสู่นำประตูได้เนี่ยมีโอกาสค่าเฉลี่ยนะครับเขาเฉลี่ยมา หนึ่งจุดสาม ต่อแมตช์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะก็ต้องถือว่าน่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของยูซุฟโฟฟาน่าถ้าเข้ามาจริงๆเนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะเป็นตัวเลือกแรกนะครับที่จะยืนคู่กับคอบบี้เมนูในการยกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับก็ถือว่าคู่กลางอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับตามการคาดการณ์จากสื่ออังกฤษในการวิเคราะห์นะครับการเข้ามาของโอมาเบราดาส่วนตัวรุกไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องซื้อใหม่นะครับก็ยังคงเป็นทางด้านฝั่งขวาจะใช้อเลโดกานาโชที่ปีนี้เนี่ยทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับมีลูกยิงมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายส่วนทางซ้ายมาคาแรชฟอร์ดถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีปัญหาสภาพจิตใจลงตัวจริงก่อนแน่นอนนะครับส่วน playmaker ชั่วโมงนี้ไม่มีใครแทนเขาได้นอกจากทางด้านของบรูโน่แฟนเดสกองกลางกัปตันทีมนะครับก็ยังคงเป็นกองกลางที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีสถิติน่าสนใจที่ทำผลงานได้ดีกับแมนยูอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นไม่ต้องสงสัยสำหรับทางด้านของบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับแต่กองหน้าเนี่ยแหละครับผมได้พูดถึงไปก่อนนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่ามีข่าวว่าเอริกเทนฮากกำลังติดต่อทางด้านของแบรนด์บอบบี้ซึ่งมันถูกเชื่อมโยงกับข่าวนี้พอดีนะครับจากการรายงานของ ฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์กนะครับก็เป็นนักข่าวสายสายข่าวลึกเลยนะครับของเยอรมันเนี่ยก็บอกว่าก็เตรียมนะครับ ที่จะซื้อทางด้านของไบรอัน บอบเบ้นะครับสำหรับทางด้านเอริกเทนฮากซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวนะครับทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จาก สิบเจ็ด เกมที่ลงเล่นให้กับแจ็คอัมสเตอร์ดัมซึ่งก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้ดีเยี่ยมในยุคของเอริกเทนฮากนะครับดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะซื้อเข้ามาเขาบอกว่าทางด้านของลามุสฮอยลุนเนี่ยซื้อเข้ามาค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ก็จริงแต่ว่ายังไม่ไม่ถูกโฉลกยังไม่ค่อยเข้าฝักเข้าฟอร์มเท่าไหร่ดังนั้นแมนยูต้องการกองหน้านะครับ ในจังหวะที่แบบขึ้นมาจบสกอร์ในกรอบบ้างนะครับซึ่งกองหน้าที่ไม่มีตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมาซิยาลเองหรือว่าลอนส์ฮอยลุนเองยังไม่การันตีการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเขาก็มองว่าทางด้านของแบรนด์บ๊อบเบ้เนี่ยจะเข้ามาทำได้ณตรงนี้นะครับดังนั้นเองเนี่ยก็เดี๋ยวต้องคอยดูครับว่าจะขยับไปแบบนี้หรือเปล่าดังนั้นสรุปง่ายๆนะครับตามการรายงานการวิเคราะห์จากสื่ออังกฤษนะครับเขามองว่าการเข้ามาของทางด้านของโอมาเบราดานะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเสริมทัพเข้ามาอย่างน้อยเนี่ยสามคน ย้ำนะครับก็จะมีชองแคร์โตดิโบนะครับมีทางด้านของยูซุฟโฟฟาน่าและก็ทางด้านของไบรอันบอบเบ้ที่คาดว่าน่าจะเข้ามานะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าสามคนนี้ ควรจะนำเข้ามาสู่ทีมจริงๆหรือเปล่าโอมาเบรดาควรทำให้เขาสามคนเข้ามาหรือไม่นะครับวิเคราะห์วิจารณ์กันตามตลาดนี้ได้เลยอันนี้ผมก็นำมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันมาพูดคุยกันนะครับในช่องทางของต้องพัทนีนะครับยังไงถ้าชอบข่าวแบบนี้หรืออยากให้ผมพูดคุยประเด็นไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจต้องพัทนีอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนและมีอะไรดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าข่าวที่น่าสนใจเราก็จะนำมาวิเคราะห์และอัปเดตกันเช่นเคยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ